หุยหนูน้อยร้องไห้อย่างนั้นเหรอผ้าอ้อมของพี่เลี้ยงแสนดีจะบินไปหาในทันใดเลยจ้า ส่วนพี่เลี้ยงยอดแย่เอาแต่กินแล้วก็นอน เสียงเด็กร้องไห้ดังแค่ไหนก็ปลุกเธอไม่ตื่นหรอก อยู่ไหนกันนะ มาเร็วๆหน่อยสิคะ สวัสดีจ้าพี่โมนิก้าจ้ะเป็นพี่เลี้ยงคนใหม่ของหนูนะจ้ะสวัสดีค่ะคุณพี่เลี้ยงมาเข้ามาสิคะ เอ้ามีข้อความเข้าเหรออะไรกันเนี่ยพี่เลี้ยงยอดแย่กำลังลดราคาค่าจ้างเหรออืมน่าสนใจดีแฮะ สวัสดีจ้ะ เธอจ้างพี่เลี้ยงใช่ไหม
Huh?
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ อ่าฮะขอบใจมากนะ
Hey. Hi.
เออนี่สรุปแล้วฉันมีพี่เลี้ยงถึงสองคนเลยสินะ พร้อมไหม พร้อมค่ะ มวยปั้มนิ้ว เย้หนูชนะ <laughs> พี่มีรางวัลให้หนูด้วยนะจ๊ะเครื่องดื่มสำหรับผู้ชนะไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เติมเยลลี่เหนียวหนึบนี้ลงไปด้วยจ้า ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ หนูชอบเล่นตบมือแปะค่ะแต่ว่าเล่นกับพี่เลี้ยงคนเนี่ยทำไมถึงไม่สนุกเอาซะเลยอ่ะ อ้าวหมดแก้วแล้วอ่ะบาร์เทนเดอร์ขออีกแก้วได้ปะไปไหนของเขากันล่ะเนี่ย พี่ทำหนูล้มนะคะ อ้าวว่าไงจ๊ะ แล้วนี่อะไรเหรอคะพี่ตอนนี้หนูเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วนะเอ้าผสมเครื่องดื่มสิเร็วเข้า ค่ะพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบใจมากนะ แล้วของหนูล่ะคะ อ้ออ้ออ้อพี่กับลืมไปแน่อันนี้จ้ะ
Oh. Oh.
เกย นี่คือทรงผมที่เหมาะเหม่งที่สุดสำหรับการเล่นในสระน้ำ หนูขอว่ายน้ำด้วยได้ไหมคะพี่ว่าไงนะเฮ้ยฝันไปเถอะแม่นางพี่จะเป็นคนว่ายน้ำเอง โห พี่เลี้ยงแสนดีค่ะพี่มาที่นี่ด่วนจีเลยค่ะเอ้าหนูอยากจะว่ายน้ำเหรอจ๊ะใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนจ้ะปลอดภัยไว้ก่อนเนอะ <laughs> ทีนี้ก็ไปไปไปลงสระได้แล้วจ้ะ เฮ้ยไม่ได้นะจ๊ะสระนี้มันลึกเกินไปเรามาเล่นสระนี้กันดีกว่าเนอะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียวเนี่ยนะคะคุณพี่เพื่ออะไรกันล่ะคะ โอ้ยฉันน่าจะระวังให้มากกว่านี้นะตอนที่กินไอติมอะจ๊ะเอ๋เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะหนูก็ดูนี่สิคะเสื้อหนูเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะโอ้โหไม่ต้องเสียใจไปหรอกจ้าพี่ช่วยหนูได้นะพี่มีวิธีแก้ไขแล้วเปลี่ยนคาบนี้ให้เป็นผีน้อยน่ารักน่ารักไปเลย โอ้โห หนูอยากจะได้ผีเพิ่มอีกค่ะ จ้าเสร็จแล้วจ้า เอาอีกเอาอีก เออเออก็ได้จ้ะ โหเสื้อหนูพังพินาศหมดเลยอ่ะ ใช่ซักยังไงก็ซักไม่ออกหรอก ทำไงดีล่ะคิดสิคิด นี่ไงไม่มีคราบหลงเหลือแล้วจ้ามีแต่เสื้อกิ๊บเก๋แทนว่าแต่หนูชอบป่ะไม่ชอบค่ะ อีหนูยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้เลยอ่ะ ห้ามกินไอติมก่อนกินอาหารนะจ๊ะบรอกโคลีน่ะดีต่อสุขภาพนะเฮ้อหนูไม่กินหรอกค่ะพี่ จะต้องเรียกพี่เลี้ยงอีกคนมาด่วนจี บาย บรอกโคลี ไอติม ตึดๆน่ากลัวจัง จ้าอย่างนั้นแหละจ้ามันฝึกฝนเข้าไว้นะอีกหน่อยหนูก็เก่งเองแหละ เบื่อแล้วอ่ะพี่ ร้องเพลงให้หนูฟังดีกว่านะนะ งั้นพี่จะร้องเพลงเรียกนกมากันแล้วกันเนาะ ลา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  ว้าวหนูชอบจังเลยค่ะพี่โอ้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  อย่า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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไปเลย ไอ้หูหนูจะแตกแล้วค่ะหยุดหยุด ปฏิโทเกิดอะไรขึ้นกับผมของหนูแล้วจ้านั่น เออเออ ไม่ต้องห่วงหนูละค่ะพี่จ้ะโอเคจ้ะร้องเพลงต่อกันดีกว่าเนาะเอองั้นเอาโทรศัพท์ไปไกลๆหน่อยดีกว่า นี่มันอะไรกันเนี่ยสึนามิถล่มหรือยังไงกันเป็นฝีมือของเธอใช่ไหมตอบมาโอ้ยพี่เลี้ยงจะต้องโกรธเรามากแน่ๆเลยอ่ะ ฉันชอบทำให้ห้องรกๆโยนข้าวของให้ห้องรกไปกว่าเดิมดีกว่าเออบ่เอาจ้าอย่าทำแบบนั้นจ้า พี่เลี้ยงแสนดีจ๋ารีบมาช่วยหนูด่วนจีเลยค่ะปฏิโทจะรกอะไรขนาดนี้กันล่ะเนี่ยจะต้องทำความสะอาดสะอาดเสื้อผ้าสกปรกซกมกควรจะต้องเอาไปซัก แล้วใครจะเป็นคนเก็บขยะล่ะฉันต้องการความช่วยเหลือ แล้วอะไรจะทำให้เด็กอยากจะช่วยงานเราได้บ้างนะ ก็ดนตรีไง <laughs> มันจะต้องสนุกสนานมากแน่ๆร้องเพลงเต้นโยโย่แล้วก็ทำความสะอาดสะอ้านไปพร้อมๆกันเลยจ้า จะต้องทำให้หนูน้อยเนี่ยเลิกสนใจเกมอูคูเลเล่อ้าวไม่สนใจหรืองั้นเรามาเล่นอูโน่กันมะอ้าวไม่เอาเหรองั้นยิงปืนฉีดน้ำกันล่ะยังไม่สนใจอีกโอเค เอ้าแล้วคุณพี่เลี้ยงหายไปไหนกันล่ะเนี่ย ว้าวหวัดดีจ้าเอลซ่าเอ้าหวัดดีจ้าแอนนาชอก็มีแต่เด็กตัวเล็กๆเท่านั้นแหละที่เล่นตุ๊กตากันน่ะนี่มันอะไรกันคะเนี่ยคุณพี่โชว์หุ่นกระบอกอยู่อย่างนั้นหรือเฮ้อมันไม่เข้าท่าซะเลยฉันมี controller เล่นเกมจ้า เย้ฉันชนะ อ่ะโอย วันนี้เป็นวันเกิดของฉันพี่เลี้ยงอยู่ที่ไหนกันนะ เย้นั่นไงมากันแล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอ่อจ้า Happy birthday to you ก็ได้ นี่จ้ารีบเป่าเทียนเลยสิจ้าหนูน้อยว้าวได้เวลาให้ของขวัญแล้วจ้า นี่จ้าของหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แล้วไหนล่ะคะของขวัญของพี่อ้าวอยากจะได้ของขวัญอย่างนั้นเหรอจ๊ะเออเอองั้นเอาหมากฝรั่งไปแทนก่อนแล้วกันเนอะฮะ
Oh.
อุ้ยพี่มีเงินเยอะแยะจังเลยขอหนูบ้างได้ป่ะพี่ <laughs> นี่เธออย่างกไปหน่อยเลยนะ ก็ได้เอาเอาไปโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ เอ๊ะกระปุกของหนูอยู่ที่ไหนนะ ฉันจะเก็บเงินนี้เอาไว้ซื้อจักรยาน <laughs> ว่าไงจ๊ะมาฟังนิทานก่อนนอนกันเลยดีกว่าเนอะ หนูชอบฟังนิทานก่อนนอนค่ะพี่ แล้วนางฟ้าที่แสนดีก็บอกว่าฉันจะให้พรวิเศษสามประการแต่คิดให้รอบคอบก่อนนะฝันดีนะจ๊ะหนูน้อย เอ๊ยังไงยังไงก็นอนไม่หลับแฮะ พี่เลี้ยงขามาช่วยหนูหน่อยค่ะ อะไรอีกล่ะแม่นางเอ้ยช่วยทำให้หนูนอนหลับทีค่ะแล้วนิทานก็ได้ค่ะพี่ก็ได้งั้นฟังพี่นะน้องเย้ ได้ฟังนิทานก่อนนอนอีกแล้ว ในกระครั้งหนึ่งเจ้าชายก็ได้ออกตามหาเจ้าหญิงโอ๊ยสมาหนาเบื่อเถอะเนาะ เอ้าทำไมพี่ถึงไม่อ่านต่อล่ะคะ อ้าวหลับไปซะแล้วอ่ะโอ้ยพี่เนาะงั้นห่มผ้าให้พี่เลี้ยงดีกว่า ภูมิศาสตร์นี่ยากจริงๆเลยอ่ะ แต่ว่าพี่ช่วยได้นะจ๊ะ ที่ฝรั่งเศสน่ะมีครัวซองด้วยนะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
Huh?
เบอร์เกอร์เป็นของชาวอเมริกันค่ะ แล้วพิซซ่าล่ะจ๊ะ อิตาลีอยู่ตรงนี้ค่ะ ถูกต้องจ้า อ่ะ ทีนี้เราก็กินกันได้แล้วจ้ะเนอะ โธ่ไม่เอานะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย พี่เลี้ยงขาสอนการบ้านหนูหน่อยสิคะ จ้าได้จ้ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นั่นแหละ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนั้นแหละจ้ะแหม แล้วใครจะไปรู้ล่ะ อ้าว นี่นายมาจ้องฉันทำไมกันหรือฮะ
What?
พี่เลี้ยง หนูสอบตกก็เพราะพี่เลยเนี่ย อย่ามองอย่ามอง รูปสวยจังเลยเนอะว่ามะ นี่คือศิลปะชั้นยอดเลยนะ เอามาแปะไว้บนผนังดีกว่า เอาปะ อีกแค่นิดเดียว อ่ะอ่ะอย่าขยับนะ พี่วาดรูปเธอเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ หืมหนูเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ไม่อยากจะโพสท่าแล้วอ่ะ งั้นเรียกพี่เลี้ยงยอดแย่มาดีกว่า ว้าว ร้านสักของจริง หนูชอบปกเสื้อของพี่จังเลยอะค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ พี่ก็ชอบชอบ <laughs> พี่เลี้ยงแสนดี ขอโทษนะจ๊ะ หมดสัญญาจ้างแล้วจ้ะ ไม่นะไม่ ของพี่ก็หมดสัญญาจ้างแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปสิคะพี่ จะต้องรีบไปเอากระปุกมาแล้วล่ะ พ่อขาแม่ขา นี่เงินทั้งหมดของหนูค่ะ หนูขอจ้างพี่เลี้ยงอีกได้ไหมคะ นะนะนะ จ้า ก็ได้จ้า เย้ พี่เลี้ยงของหนูน่ารักที่สุดในสามโลกเลย <laughs>